สวัสดีครับ อยู่กับพ่อภูรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา ดำนาเป็นวันที่สองแล้ว เป็นวันหยุดของสามเณร เด็กบ้านเกื้อกูลนะครับ แล้วก็เด็กๆจากที่ศูนย์นะครับ ก็มาทำการดำนากะว่าจะทำให้เสร็จเลยนะวันนี้ดูบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยระบมไปทั้งตัวเลยนะครับ วันนี้จะดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเสร็จหรือไม่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ขอบคุณหลายคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้อีกรอบหนึ่ง จะได้ ทำให้เสร็จครับ คามิเลียนจะได้มีข้าวกินครับ ครับผมกลุ่มนี้นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ซิสเตอร์นะครับจากบ้านเด็กพิเศษ บ้านเกื้อกูลนะครับ แปลงนี้ยกให้พวกเขาเลยนะ ได้ผลไม่ได้ผลรอดูปีหน้านะครับผมก็โอเคไหมครับ ขอเสียงหน่อย บรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ แดดร้อนเป็นพิเศษปกตินี่จะฝนตกนะครับ แต่วันนี้แดดร้อน ก็สู้กันไปนะครับ เด็กๆก็ยังคงทำหน้าที่สนุกสนานอยู่นะครับผม ครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับอ่า ก็เย็นพอสมควรเดี๋ยวเราจะเลิกกันก่อนนะครับ ก็ยังมีหลายแปลงนะครับที่ ได้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกนะครับ ก็อีกสักเล็กน้อยนะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็คงจะไม่ได้มา แต่ก็วันธรรมดาน่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือพ่อเองก็ต้องมาทำเสริมให้จนเสร็จนะครับ เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนนะครับผมก็วันนี้ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะกลับไป พักผ่อนนะครับเพราะเหนื่อยมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ